สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำฮอร์โมนสูตรบำรุงหน่อต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะ และบอนสีที่มีอาการทิ้งใบค่ะ เหลือแค่ใบเดียว ข้าวสวยค่ะ สูตรนี้เราจะนำข้าวสวยร้อนๆมาละลายน้ำค่ะ เพื่อจะให้สารอาหารออกค่ะ เมื่อละลายน้ำให้สารอาหารออก เดี๋ยวเราจะมาเติมด้วยน้ำจุลินทรีย์ค่ะ สูตรนี้จะมาช่วยในเรื่องของการย่อยค่ะ จะมาช่วยให้หน่อแข็งแรงค่ะ ต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะ เขามีลักษณะที่โตค่อนข้างจะช้ามากค่ะ เนื่องจากเขากำลังจะแทงหน่อขึ้นมาค่ะ เมื่อเขากำลังจะแทงหน่อขึ้นมา เขาก็นำสารอาหารไปเลี้ยงหน่อค่ะ ก็ทำให้ต้นโตช้าค่ะ เราก็จะนำฮอร์โมนสูตรนี้มาลดให้เขาค่ะ เราก็นำมาลดให้เขาได้เลยค่ะ ส่วนบอนสีที่มีแค่ใบเดียว เนื่องจากเขาได้รับสารอาหารที่น้อยเกินไปค่ะ เราก็นำมาลดให้เขาค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวค่ะ บอนสีต่างๆของเรามีอาการทิ้งใบหลายต้นเลยค่ะ เนื่องจากได้รับสารอาหารที่ไม่พอค่ะ หรือเกิดจากหน้าดินแข็งเกินไปค่ะ เราก็นำฮอร์โมนน้ำข้าวสวยผสมน้ำจุลินทรีย์มาลดให้เขาค่ะ ส่วนบอนสีฮกหลงต้นนี้ค่ะ เขามีหน้าดินที่แข็งเกินไปค่ะ หน้าดินที่แข็งเกินไป น้ำไม่สามารถดูดซึมลงไปที่รากได้ค่ะ ก็ทำให้เขาทิ้งใบค่ะ เราก็มาเติมด้วยน้ำจุลินทรีย์ค่ะ น้ำจุลินทรีย์จะมาช่วยให้ดินย่อยค่ะ เมื่อดินย่อยเขาก็เกิดความร่วนซุยค่ะ และรากของเขาก็สามารถเดินไปหาอาหารได้ค่ะ ถ้าเราไม่นำน้ำจุลินทรีย์มาลดให้เขา เขาก็จะทิ้งใบไปหมดค่ะ ไม่เหลือสักใบหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาทิ้งใบ เราควรนำน้ำจุลินทรีย์มาลดให้เขาค่ะ เพราะหน้าดินของเขาแข็งมากๆค่ะ ส่วนกระถางนี้เขามีลักษณะที่ทิ้งใบหมดค่ะ เนื่องจากเขากำลังจะแทงหน่อขึ้นมาค่ะ เราก็นำฮอร์โมนน้ำข้าวสวยผสมน้ำจุลินทรีย์มาลดให้เขาค่ะ เพื่อจะบำรุงหน่อที่กำลังจะแตกขึ้นมาค่ะ